งูเหลือมมีปากใหญ่มีฟันแหลมคมนะคะ ขากรรไกรของมันแข็งแรงมาก หากเพื่อนๆจะถ่ายรูปกับงูเหลือมนะคะ ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ดูสิคะงูเหลือมมีหลายสีค่ะ สีออกน้ำตาลก็มีนะคะ สีออกเหลืองก็มีค่ะ นี่ค่ะ ว้าว น่ารักไหมคะ เพื่อนๆอยากจะถ่ายรูปเขาคิดแค่หกสิบบาทเองนะคะ เพื่อนๆสามารถถ่ายรูปกับงูได้ แต่ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ พฤติกรรมของงูเหลือมเป็นงูที่ไม่มีพิษนะคะ มันเลื้อยช้าๆ ดูสิคะ ออกหากินตอนกลางคืน หากินทั้งบนบกแล้วก็ในน้ำ อาศัยนอนตามโพรงดินโพรงไม้ ในที่มืดและที่เย็นหลายๆวันก็จะออกมาหากินครั้งหนึ่งค่ะ ถิ่นอาศัยมีทุกภาคในประเทศไทย พม่ามาเลเซีย สิงคโปร์ อาศัยอยู่บนต้นไม้ แล้วก็อยู่ตามพื้นตั้งแต่พื้นที่ชุ่มน้ำ บริเวณลุ่มน้ำ ในป่าดิบชื้นเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง ตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าค่ะ คือหมูแคระนะคะ มีความน่ารักน่าชังมากๆเลยค่ะ เราสามารถเลี้ยงได้ในบ้านแล้วก็นอกบ้านได้เช่นกัน เหมือนกับสุนัขและแมวนะคะ หมูแคระที่หัวค่อนข้างใหญ่และก็ขาสั้นนะคะ จะมีการพัฒนาการของหมูสายพันธุ์นี้มาจากประเทศอังกฤษนะคะ ก่อนที่จะนิยมเลี้ยงกันไปทั่วโลกและอเมริกาค่ะ ถ้าเป็นหมูแคระสายพันธุ์แท้จากเวียดนามก็จะมีสีดำ หูตั้งหางตรงนะคะ เต็มที่แล้วก็จะสูงประมาณ สามสิบหกถึงห้าสิบ เซนติเมตร น้ำหนักอยู่ประมาณ สามสิบถึงหกสิบ กิโลกรัมค่ะ กระต่ายน้อยน่ารักค่ะ เป็นสัตว์ที่กินพืชเป็นอาหารเท่านั้นนะคะ ต่างจากสัตว์ที่ใช้ฟันแทะกินได้ทั้งเนื้อและก็ทั้งพืชค่ะ อาหารของกระต่ายก็ได้แก่หญ้านะคะ หรือพืชผักชนิดต่างๆ ส่วนอายุของกระต่ายนั้นก็จะอยู่ได้ สองถึงสาม ปีค่ะ หรือเต็มที่ก็อายุของกระต่ายก็ ห้าถึงสิบ ปีค่ะ เต่าซูคาต้าเป็นเต่าบกขนาดใหญ่ หรือที่นิยมเรียกว่าเต่ายักษ์ ซึ่งเป็นอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่นิยมเลี้ยงและเป็นสัตว์เลี้ยงเช่นเดียวกันค่ะ เต่าซูคาต้าเป็นเต่าบก หรือกลุ่มที่ไม่สามารถจะว่ายน้ำหรือใช้ชีวิตอยู่ในน้ำได้นะคะ เนื่องจากจะจมน้ำตายได้ เนื่องจากโดยมากแล้วนะคะ จะมีกระดองขนาดใหญ่โค้งและก็มีน้ำหนักมาก ทั้งเท้าก็ไม่มีผังผืดระหว่างนิ้วด้วย จึงไม่สามารถใช้ว่ายน้ำได้ค่ะ หนูแกสบี้น่ารักมากๆเลยค่ะ หนึ่ง แกสบี้จะอายุยืน สอง แกสบี้ต้องกินพืชที่มีกากใยอาหารนะคะ สาม แกสบี้ต้องการวิตามินซีเพิ่มจากอาหารเพราะสังเคราะห์เองไม่ได้นะคะ สี่ แกสบี้ต้องการได้รับการดูแลเรื่องขนและอาบน้ำ ห้า ต้องหมั่นทำความสะอาดกรงด้วยนะคะ เพราะว่าน้องแกสบี้ชอบรักความสะอาดค่ะ นิสัยของน้องตื่นตกใจง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาจะอุ้มต้องอุ้มน้องอย่างระมัดระวัง แล้วก็อุ้มอย่างถูกวิธีกันนะคะ ตำนานเรื่องเล่าของลุงซันตาคลอสกับกวางเรนเดียร์นะคะ ที่เราได้ยินกันบ่อยๆนั้น ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการมอบของขวัญให้กับเด็กๆในคืนวันคริสต์มาสอีฟ โดยวิธีการมอบของขวัญของคุณลุงก็คือนั่งรถลากเลื่อนที่ลากโดยกวางเรนเดียร์เก้าตัวค่ะ สุขสันต์วันคริสต์มาสนะคะ มีความสุขมากๆค่ะ